สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นักวิทยาศาสตร์ยอมให้ยุงนับพันกัดแขนตัวเองเพื่อผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องปกตินะครับที่นักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ จะต้องเลี้ยงดูพวกมันเอาไว้ในห้องทดลอง และต้องคอยป้อนอาหารดูแลสัตว์ทดลองเอาไว้เป็นอย่างดี ถ้าคุณเลี้ยงหนู คุณอาจไม่ลำบากในการหาอาหารให้กับพวกมันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเลี้ยงยุงล่ะ คุณจะมีวิธีการให้อาหารพวกมันอย่างไรบ้าง นี่คือเรื่องราวของนักกีฏวิทยา หรือว่าผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับแมลง จากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ที่ยอมปล่อยให้ยุงนับพันตัว กัดแขนของตัวเองเป็นประจำ เพื่อเลี้ยงพวกมันเอาไว้ใช้สำหรับงานวิจัยเกี่ยวกับการกำจัดไข้เลือดออก ถือว่าเป็นความทุ่มเทในหน้าที่การงานที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดร.เพอราน สตอตรอส คือหนึ่งในผู้ร่วมวิจัยยุงในมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นมานานหลายปี โดยวัตถุประสงค์หลักของงานวิจัยชิ้นนี้ คือการหาวิธีที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสไข้เลือดออกระหว่างมนุษย์ด้วยกัน ด้วยการใช้ประโยชน์จากยุง และหนึ่งในกลยุทธ์ที่มีแนวโน้มมากที่สุด ก็คือการทำให้ฝูงยุงติดเชื้อวูบัคเคีย หรือว่าเชื้อแบคทีเรียที่ช่วยขัดขวางการแพร่กระจายเชื้อไข้เลือดออกตามธรรมชาติ ซึ่งมันถูกส่งผ่านไปยังยุงจากรุ่นสู่รุ่น และเพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ดร.เพอรานต้องเสียสละแขนของตัวเองให้ยุงนับพัน ดูดเลือดแบบบุฟเฟ่ที่ทานได้ไม่อั้น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกระบวนการติดตามผลการวิจัยที่หลายคนต้องสยอง นี่คือตัวอย่างวิดีโอแบบ timelapse นะครับ ที่จะทำให้คุณเห็นว่างานนี้ต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหน ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ดร.เพอรานสร้างความฮือฮาบนโลกออนไลน์มาแล้วครั้งหนึ่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เมื่อเขาทวีตภาพแขนของตัวเองที่ปกคลุมไปด้วยตุ่มจากการถูกยุงกัด โดยจากรายงานนั้นนะครับ ระบุว่าเขายอมให้ยุงตัวเมียจำนวนกว่า 5,000 ตัวกัดแขนของเขา โดยเขาระบุว่าต้องเสียเลือดไปประมาณ 16 มิลลิลิตร ดร.เพอรานยอมรับว่าเขามีอาการเจ็บบริเวณรอยกัดอยู่บ้าง และต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่เกาบริเวณที่คัน หลังจากที่ให้อาหารยุงเหล่านี้เสร็จ บางครั้งมันอาจถึงขั้นเจ็บปวดถ้ามันกัดในบริเวณที่ถูกจุด แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็แค่มีอาการระคายเคืองเล็กน้อย ดร.เพอรานกล่าว แต่มันจะคันมากขึ้นในภายหลัง ทันทีที่ผมดึงแขนออก ผมต้องอดทนไม่เกาแขนของตัวเองให้ได้ ในขณะที่มีชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าดร.เพอรานโดนยุงกัดมากจนร่างกายสามารถสร้างภูมิต้านทานยุงขึ้นมาใช่หรือไม่ เพราะเขาสามารถรับมือกับยุงนับพันๆตัวได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะที่คนปกติธรรมดาเพียงแค่โดนยุงกัด 1-2 ตัวก็รู้สึกเจ็บจี๊ดจนต้องตบแล้ว และนี่นะครับคือภาพแขนของดร.เพอราน หลังจากผ่านการโดนยุงนับพันกัดเพียงแค่วันเดียว เราจะเห็นว่าแขนของเขาแทบไม่มีตุ่มบวมหลงเหลืออยู่แม้แต่น้อย เรื่องราวของดร.เพอรานนั้นนะครับทำให้เราได้เห็นว่าคนที่ทุ่มเทให้กับงานตัวเองจริงๆแล้วเป็นแบบไหน และถ้าเกิดว่านี่คืองานวิจัยของคุณเอง คุณจะยอมให้ยุง 5,000 ตัวมากัดแขนของคุณเพื่องานทดลองนี้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central และเพชรมายา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ